เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ที่โรงยิมเนเซียม สี่พัน ที่นั่ง สนามกีฬาจังหวัดนครสวรรค์ นายเอกนัฏพร้อมพันธ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันสนุกเกอร์ Thailand Champion สองพันยี่สิบห้า สนุกเกอร์ หก แดงชิงแชมป์ประเทศไทย รอบ สิบหก คน มีดร.พิญโญ ดิโรจน์ นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครสวรรค์ นายสัญญานินสุพรรณ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต สาม จังหวัดนครสวรรค์ในฐานะประธานชมรมสนุกเกอร์จังหวัดนครสวรรค์ นายณัฐพล รังสิตพล ปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมและหัวหน้าศูนย์ราชการเข้าร่วมในพิธี การแข่งขันสนุกเกอร์ Thailand Champion สองพันยี่สิบห้า สนุกเกอร์ หก แดงชิงแชมป์ประเทศไทย เปิดให้เข้าชมฟรีในระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ สิงหาคม ที่โรงยิมเนเซียม สี่พัน ที่นั่งสนามกีฬาจังหวัดนครสวรรค์ โดยมีนักสนุกเกอร์ชั้นนำของประเทศไทย อาทิ วัฒนาผู้อบอ้อมหรือต๋องสิทธิ์ชอย ปรมินทร์ด่านจิรกุลหรือนุกคอนหวัน เดชาวัฒน์พุ่มแจ้งหรือแจ็คสระบุรี นพดล นพจร หรือหนูดาวดึงส์ ภาสกรสุวรรณวัฒน์หรือก่อนนครปฐม กิษณัทเลิศสัตยธรหรือนุกสงขลา ณัฐพงษ์ชัยกุลหรือไบรท์ศรีราชาเข้าร่วมแข่งขัน หลังจากนั้นได้มีพิธีปิดการแข่งขัน Thailand Racing Champion สองพันยี่สิบห้า การแข่งขันสนุกเกอร์ หก แดง ชิงแชมป์ประเทศไทยในรอบชิงชนะเลิศ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมา โดยมีดร.หิมาลัยผิวพันธ์ ที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรี และที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเป็นประธานในพิธีปิดการแข่งขัน สนุกเกอร์ Thailand Champion สองพันยี่สิบห้า รอบชิงชนะเลิศระหว่างท็อปจันทร์กับแจ็คสระบุรี ซึ่งวันนี้ก่อนถึงคู่ชิงแชมป์ทางผู้จัดการแข่งขันได้จัดให้มีการแข่งขันสนุกเกอร์คู่พิเศษระหว่างนายชาดาไทยเศรษฐ์ อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยพบใบพัดศรีราชา และนายชัชวาลคงอุดม อดีตที่ปรึกษารัฐมนตรี พบกับน้องมายแชมป์เยาวชนโลก สำหรับผลชนะเลิศสนุกเกอร์หกแดงชิงแชมป์ประเทศไทยได้แก่ท็อปจันทร์ โดยดร.หิมาลัยผิวพันธ์ที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรี และที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ได้มอบโล่รางวัลให้กับผู้สนับสนุนหลักการจัดการแข่งขันจำนวน ห้า รางวัล และมอบรางวัลให้กับนักกีฬาหกแดงชิงแชมป์ประเทศไทย และรางวัลรองชนะเลิศพร้อมถ้วยรางวัลและเงินสด โดยนอกจากการแข่งขันสนุกเกอร์หกแดงชิงแชมป์ประเทศไทย จังหวัดนครสวรรค์ยังได้รับเกียรติให้จัดการแข่งขันสนุกเกอร์ สิบห้า แดงชิงแชมป์ประเทศไทย Thailand Legging Champion สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อเนื่องอีกหนึ่งรายการ ในระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ สิงหาคมนี้ ณ โรงยิมเนเซียม สี่พัน ที่นั่งสนามกีฬากลางจังหวัดนครสวรรค์เช่นกัน